นี่นะครับแต้มแรกมาแล้วครับไอ้หูดำไอ้หูดำ ครับพี่น้องตัวสองมาแล้วครับตอนนี้ไอ้หูดำไอ้หูดำ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรา ได้มีโอกาสมาลงเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับอยู่ที่ไอ้ข้างกูดวิวนะครับ วันนี้ นี่ครับ วันนี้เรา มาคนเดียวนะครับ โดนเทวันนี้ ก็เลยมาลงคนเดียวครับ วันนี้เกมผมไม่รู้ว่าจะตกอะไรนะครับวันนี้ก็เลยมีเหยื่อมาเยอะแยะเลย ไม่รู้ไปทางไหนดีไม่รู้เอาสไตล์ไหนดี เหยื่อของเรานะครับมีไอ้ ขนมปังนะครับขนมปังฟาร์มเฮาส์เดี๋ยวเราตัดชิ้นแล้วก็ร้อยมาลัย แล้วก็มีไอ้กุ้งหั่นชิ้นกุ้งขาวอ่ะ กุ้งขาวหั่นชิ้นแล้วก็ไอ้ เจ้าหัวใจไก่นะครับ แล้วก็ เรามีไอ้กุ้งครับ ไอ้กุ้งฝอยอ่ะเราไปช้อนมาเมื่อวาน ตอนนี้เรากำลังหาเหยื่อตกปลาม้ากันอยู่นะครับ เหยื่อของเราเรามาลากกันสดๆนะครับไม่มีการซื้อครับ ก็วันนี้ได้ ใช้เป็นเบ็ดนะครับ ใช้เป็นเบ็ดคู่นะครับใช้เบ็ดคู่เบอร์8นะครับเรามีห้าคัน แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาทดสอบ ไอ้คันเบ็ดนะครับ คันเบ็ดเราที่ว่าเรามันเสียมันไกด์มันหักอ่ะผมบอลเอาไว้เอาด้วยทีบอลอ่ะ ได้มาทดสอบจริงว่าจะใช้งานได้ดีแค่ไหนครับเนี่ย อันนี้เสียหายหนักเลยนะครับนี่เป็นสองห่วงเลยนี่ ห่วงนี้แล้วก็ห่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบใช้งานจริงกันนะครับ ถ้าเกิดใช้ไม่ได้ก็บอกตรงๆนะครับ แต่คิดว่าใช้ได้ชัวร์ครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าไม่รู้เราจะได้ตัวหรือเปล่าครับ แต่ได้ตัวไม่ได้ตัวไม่สำคัญอยู่แล้วครับ เรามาได้ลงเรือเนี่ย สดชื่นแล้ววันนี้ ครับ นี่ครับรถเราจอดไว้ เดี๋ยวเรา เรือมาพอดีครับเช้าเช้า โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม นี่นะครับแต้มแรกมาแล้วครับไอ้หูดำไอ้หูดำ ครับพี่น้อง <laughs> ดูสภาพหมายครับ นี่ ข้างหลังเป็นป่านะครับ เนี่ย โอเครอลุ้นกันต่อครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมตำแหน่งที่ตั้งของหมายนะครับ โอเค อยุธยานะครับ นี่ไปที่สะพาน นี่นะครับ ไปที่สะพานก่อน ปึ๊บ เราจะลงสะพานตรงนี้นะครับ ทางซ้ายแล้วก็ หมายเราจะอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจับไอ้ตำแหน่ง GPS ไปเลยนะครับตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามสร้างหมายใหม่เรื่อยๆนะครับ เผื่อพี่ๆน้าๆคนไหนชอบสไตล์นี้นะครับ ไปที่หมายผมได้เลยนะครับไม่ต้องไปสร้างเองครับเสียเวลาสร้างนะครับไปที่หมายผมได้เลยครับไม่มีการหวงครับผม โอเคครับ นี่พี่น้อง ตอนนี้เราย้ายจากเรือมาอยู่บนป่าแล้วครับเข้าข้างทาง ตัวสองมาแล้วครับตอนนี้ไอ้หูดำไอ้หูดำ <laughs> โอเคลุ้นกันต่อครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องชาว camping fishing ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่นะครับสภาพหมายของเรามันเป็นป่านะครับ <coughs> พาชม หมายนะครับ นี่ก็ตรงนั้นก็เป็นไอ้ ท่าเทียบเรือที่เขาขนส่งสินค้านะครับ แล้วนี่ก็หมายเราครับ หมายเราก็รกจัดครับ ขึ้นมาเมื่อกี้ก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นได้ดูความชันนะครับ นี่ครับ นี่ครับชัน90องศา ตั้งฉากเลยครับขึ้นยากมาก นี่เป็นป่านะครับเป็น ไม่รู้ที่ดินใครนะครับน่าจะเป็น ช่างมันเถอะครับแต่ว่าเราตกปลาก่อน <laughs> ที่ดินใครก็ช่างครับ เราตกปลาก่อน เราไม่ได้มาอะไรมากมาย นะครับ <coughs> นี่ครับ ป่าทั้งนั้นครับ สภาพ แต่ว่าหมายนี้ก็โอเคนะครับผมมองแล้ว เมื่อกี้ก็ได้มา2ตัวแล้วครับ ป่าทั้งนั้น แต่ว่าเรานี่เหยื่อของเรานะครับ เหยื่อเราจะเป็นไอ้ กุ้งครับแต่ว่ามดแดงขึ้นแล้วเนี่ย กุ้งหั่นชิ้นนะกุ้งขาวอุ้ย มดแดงครับ หมายธรรมชาติก็เป็นเงี้ยมันมีมดดูเลยมด โอ้โหเจ้าประคุณลุนช่อง จะขึ้นอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยแล้วนะครับ มดครับโอ้โห นั่งให้มดกัดเล่นนะครับ นี่ครับ นี่เสื้อชูชีพแล้วครับ เบียงเราพร้อมครับนี่เหยื่อกุ้งครับ กุ้งเป็น ไอ้กุ้งเป็นไม่ทำงานเลยวันนี้ เห็นกินยัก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 อยู่แต่ไม่ได้ตัวไม่รู้ปลาอะไร นี่ครับทางขึ้นโอ้โหดูดิ ดูทางขึ้นดิ โคตรชันอะ นู่นเรือเราก็จอดได้ตรงนี้ก็ผมเห็นว่ามันตรงนี้มันจอดเรือได้ก็เลย มันมาขึ้นตรงนี้ครับ แต่จอดเรือไม่ได้ผมก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน ตรงนี้ก็เหมาะครับ เดี๋ยวผมจะลงไป ที่จะพลาดลงมาทำไงวะเนี่ย adventure สุดๆครับวันนี้ เดี๋ยวพาไปชมปลาดีกว่าเราตกได้2ตัว จะลงได้ไหมเนี่ย เชี่ย นี่ครับ เย็ดเคจะกล้องจะตกน้ำไหมเนี่ย โอเคครับ <coughs> สภาพเรือเราก็จอด เดี๋ยวผมต้องหาที่ ให้มันดีก่อน เดี๋ยวพลาดกล้องตกน้ำ นี่ครับ โอ้โห แหล่งบันเทิงครับ มีคนมาเล่นเจ็ตสกีเยอะแยะครับ มีปลาแล้วครับ ไอ หูดำครับ2ตัว ตัวหนึ่งก็ไซส์สัก 4-5 ขีด <coughs> ตัวไม่ใหญ่ แต่พอได้ชูชีอยู่ครับเนี่ย อันนี้เราก็กังวลนะครับนี่ดูทางขึ้นดิ มันต้องอย่างนี้ครับ ผมธรรมชาติ เนี่ยเบ็ดเราสูงจัด นี่หมายธรรมชาติโดยแท้จริงครับ ไม่ใช่หมายอ่อย นี่เป็นทุ่นอะไรไม่รู้ครับ เหมือนเป็น ทำหอคอยอะไรอย่าง นี่ครับ อุ้ยเดี๋ยวผมขึ้นดีกว่า มันจะลื่นแล้ววะ <laughs> ไม่ได้ใส่ชูชีพลงมาชูชีพอยู่ข้างบน นี่ครับ ขึ้นก่อน อุ้ย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันก่อน นี่เลยชันจัด เป็น90 องศา มาเปิดไม้ใหม่เลยนะครับ เนี่ย เปิดไม้ใหม่เปิดไม้ใหม่ หมายนี้ถ้าใครมาก็ได้นะครับไม่ได้หวงครับ เพราะไม่ใช่หมายผม <laughs> แต่ผมมาเปิดไว้แล้ว นี่ครับ ใครอยากจะมาก็มาเลยนะครับ มาตกปลากันก็แบ่งปันกัน มันก็ได้ feel อีก feel นึงครับ แต่ถ้าเกิดเราไปตกที่ไอ้เนี่ยตอหม้อสะพานอ่ะ มันโดนแกล้งว่ะ เพราะตอหม้อสะพานเหมือนพวกเอาพวกสายหนามสายอะไรมาวางไว้ไม่ให้ตกปลา ลงไปติดทุกไม้เลย ผมก็เลย ไม่เอาดีกว่าเอาลงเรือดีกว่า แต่ลงเรือมันก็ไม่สะดวกอ่ะ โอเคครับนี่เราลงไปสามไม้แล้วได้มาตัวนึง เดี๋ยวเราก็ลุยกันต่อช่วงบ่ายครับตัวนี้น้ำตายอยู่ โอเค อันนี้มาเป็นคู่ครับ น่าจะเป็นสังกวาด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะต้องเก็บของกันแล้วครับ เพราะว่า ผักไอตัว สวะกวนจัดดูดิ มันไหล ไปไหลมา น้ำมันน่าจะเดินแล้วอะ แต่ว่าถ้าตกปลาเงี้ยปลามันกินดีนะครับแต่ว่าเราตกไม่ได้ ถ้าตกก็ต้องเอาปลายคันจุ่มน้ำแต่ว่า เดี๋ยวไปตกบนเรือดีกว่า น้ำลมมาพัดไปทางโน้นแต่ว่าน้ำไหลไปทางนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลงเรือกันดีกว่า โอเค หมายนี้ก็ มดแดงเยอะจัด เห็นนะครับเดี๋ยวเราขนของลงเรือกันดีกว่า โอเคนะครับ นี่คือผลประกอบการ ของวันนี้นะครับ ได้เทโพ3ตัว นะครับ ก็พอกินอยู่ครับมื้อนี้ได้สักมื้อหนึ่ง โอเค สุดยอดครับ